สรุปแล้วนะครับทาบกิ่งแบบไหนดีที่สุดนะครับ ไปดูครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องแฟนๆช่องพันธุ์ไม้ที่พอเพียงนะครับวันนี้มาดูการทาบกิ่งแต่ละแบบนะครับว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับแบบที่หนึ่งนะครับแบบการเปิด เปิดแผ่ไปเลยนะครับข้อดีคือ อ่าแผ่ ปาดง่ายแต่มันจะมีข้อเสียคือยากมันอยู่ตรงด้านบนของแผ่เห็นไหมฮะต้นต้นตอต้นพันธุ์ดีนะครับมันบางทีมันจะเพิดนะครับ ปาดเกิน อ่าแบบนี้ปาดต้นกล้าก็ง่ายนะครับแต่เวลาที่แปะมันจะได้ความสนิทของแผ่ด้านเดียวคือขอบใดขอบหนึ่งนะครับ แบบนี้ครับถ้าใครเลือกใครชอบก็ทำได้ ส่วนแบบต่อมานะครับเป็นการแบบปากฉลามครับมันต้องนี่ครับกดไปสี่สิบห้าองศาก่อนอันนี้มันจะมีตัวเบรกข้างบนได้นะฮะก็แล้วก็ปาดขึ้นไปชนอันนี้นะครับแต่ข้อยากมันคือต้องรอยปากฉลามแหละ ต้นตอกับแม่พันธุ์ดีจะต้องเข้ากันพอดีนะครับนี่ครับปาดอันนี้ไม่ยากมันมีตัวเบรกให้ด้านบนนะฮะมันจะมีรอยเฉียงสี่สิบห้าองศา ช่วยให้เราได้มีพื้นที่การแปะของเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้นนะครับด้านบนเห็นไหมฮะแต่ ความยากของมันตรงนี้ก็คือปากฉลามอ่ะต้องเท่ากันนะฮะมันแต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกลองลองทำไปเรื่อยๆนะครับนี่นะมันจะมีตัวเบรกให้แล้วมีตัวแปะด้านบนให้เราเพิ่มเนื้อเยื่อการติดได้นิดนึงครับ แบบนี้ครับ แบบที่สามครับไม่ต้องกดปากฉลามนะครับแต่กดตรงๆนะครับไม่ต้องกดเฉียงสี่สิบห้าองศานะครับตัวอันนี้มีรอยเบรกเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็ง่ายนะครับแต่เราจะไม่ได้ข้อดีของมันคือตรงปากฉลามนะครับรอยแผลที่จะติดอีกด้านหนึ่งด้านหน้านะครับเราจะไม่ได้ตรงนั้นไปถ้าถ้าเกิดชอบวิธีนี้มันง่ายสำหรับเพื่อนๆบางคนก็ นำไปใช้ได้นะครับคือไม่ต้องไม่ต้องมีเงี่ยงปากฉลามนะครับคือกดตรงๆเลยนะครับแล้วก็ทาบเหมือนกันนะครับอันนี้ง่ายนิดนึงนะครับ และแบบที่สี่ที่ผมเลือกมาเป็นตัวอย่างนะครับคือการเสียบทาบกิ่งแบบลิ่มนะครับผมทำมาให้ดูประมาณสี่ตัวอย่างนี่นะครับลองเลือกเอาแค่นี้ก็พอครับนี่นะครับอันนี้จะ ยากกว่าเข่าหน่อยยากที่สุดแหละผมว่านะการปาดเนี่ยต้องปาดแบบไม่เปิดแผลนะครับปาดลงไปในน้ำหนักมือที่พอดีนะครับให้มันเป็นรอยแผลบาก เพื่อจะเสียบลิ่มเข้าไปอันนี้แบบเพิ่มทักษะขึ้นไปนิดนึงครับข้อดีคือ ได้ความได้เนื้อเยื่อที่จะแปะสองด้านเลยครับทั้งด้านในด้านนอกอย่างเงี้ยเนื้อเยื่อการติดจะเยอะแต่ก็ต้องนี่ครับเห็นไหมเสียบ ต้นตอเสียบต้นกล้าต้องเป็นลิ่มนะครับมันก็ท้าทายนิดนึงครับแต่ทำได้แล้วโอ้โหโอเคตัวนี้เฉียบเลยครับ ไม่ต้องมีแผลเปิดนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็พันอันนี้ก็โอเคนะครับถ้าสะดวกใช้แบบนี้ก็ถือเป็นแบบที่ยากที่สุดนะครับ เอาครับและสำหรับการพันนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยว่าพันแบบไหนบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนนะครับผมเคยอธิบายมาในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับพันแค่ให้แน่นนะครับให้แน่นให้ไม่ให้น้ำเข้าแล้วให้กดให้สนิทความสำคัญคือกดแผลให้สนิทนะครับและ ความคมของมีดการปาดแผลสำคัญสุดนะครับเพื่อนๆครับ มองข้อนี้เป็นเป็นหลักนะครับและมันจะประสบผลสำเร็จมากกว่านะครับพันขึ้นบนหรือลงล่างมันแล้วแต่เราเสียบยอดหรือทาบกิ่งนะครับ ขอให้พันให้แน่นนะครับพันให้แน่นๆนะครับกดตอนกดอ่ะพันนะกดให้ดีๆแน่นๆแล้วครับแล้วก็รอยแผลปาดให้เรียบ ให้เนียนนะครับอันนี้ก็จะประสบความสำเร็จมากครับ
ครับเพื่อนๆครับอย่างที่บอกนะครับสุดท้ายแล้วนะครับไม่มีอันไหนที่ดีเหลื่อมล้ำไม่กว่ากันนะครับมันใช้ได้หมด ผลลัพธ์ผมเน้นผลลัพธ์นะครับเส้นทางที่เราทำนะครับว่าอันไหนประสบความสำเร็จได้ดีกว่ากันอันไหนเราถนัดสุดนะครับทำได้ง่ายสุดและเหมาะกับเราลองปรับให้เข้ากับชีวิตของเรานะครับว่าอันไหนที่มันได้อันไหนมันยากก็ลอง เดี๋ยววัดสักวันนึงนะครับถ้าเพื่อนทำได้บางอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะแล้วมันก็จะวิวัฒนาการไปเรื่อยๆครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมจะพยายามเป็นกำลังใจให้เพื่อนครับลองทำเองครับแล้วมันจะมีความภูมิใจนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับพันธุ์ไม้ที่พอเพียงในคลิปหน้านะครับมีคลิปอะไรมาเรื่อยอยากให้เพื่อนๆเข้ามาดูกันนะครับแล้วเป็นกำลังใจกันแชร์กันก็ได้นะครับถ้ามันเป็นประโยชน์นะครับ ครับคลิปนี้ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ